อุ๊ย เอ้ย
คุกกี้คุกกี้
อีไข่ดาวมันยังเดือดไม่หยุดเลยนะ
เออใช่ปะ
สวัสดีครับ ชื่อเอื้อนะครับ เจซาจุจิโร
สวัสดีค่ะฉันชื่อ เค้ก I don't know
เป็นคน
เป็นคนจริง
เออเก่งมากเก่งมากโอเค
ชื่อปอน
สวัสดีครับพวกเขาครับ ไม่ใช่พวกเรานะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเจครับ Assortment
ค่ะชื่อเทียนค่ะ Assortment เหมือนกัน
ชื่อเอิร์ธนะคะ
ชื่อธรรมชาติค่ะ
ได้วันนี้ก็จะมาปิดตาให้ทายขนมนะแล้วคิดว่าจะตอบถูกมากน้อยแค่ไหน
เออน่าจะได้1 เต็ม 10หรือเพื่ออาจจะได้0 เต็ม 10
มั่นใจแบบ9 เต็ม 10ถ้ามี10ข้อก็ได้9ข้อเพราะว่า อยู่ตรงข้ามบ้านนะเขาทำไม
100%เพราะว่าเป็นคนชอบกินขนม
มัน
เป็นคนชอบกินขนมไง
ทำไม่ถูกนะ
ตอบถูกแน่นอนเพราะว่าเป็นเซียนเรื่องของกิน กี่ที่ทุกคนทุกแห่งชิมมาหมดแล้ว
มันต้องมีสักอันน่ะที่ถูก
เคส如果他给你想一想啊，泰国小吃的，你觉得你会猜得对吗？
当然猜不对。猜得对。
ล่าสุดที่ปิดตานี่คือทำอะไรครับ
ปิดตาทำอะไรวะอุ้ยจำไม่ได้
ปิดตาตีหม้อเหรอ อุ้ยไม่ยอม
ปิดตาอะไรอ่ะ ปิดตานอนไงในเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยแสงมันเยอะ
เออใช่ใช่ใช่
อุ๊ยเอ้ยปกติเคยแต่ปิดไฟนอน
Kate, when was your last time that you did blindfold?
I never use it.
Oh,
no.
Really?
ก็เคยปิดตาตอนงานโรงเรียนอะงานอะไรสักอย่างคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีไหให้ใช่ไหมเราก็อยากแบบคุยกับเพื่อน
A few moments later.
ใช่แต่ตอนอวดกันนะได้จับงูอะไรเงี้ยได้จับปลาไหลอะไรเงี้ย
ตอนนั้นอวดกันได้จับงูแล้วตอนนี้อวดกันได้จับอะไร
จับ
กติกาคือปิดตาชิมขนมต่อไปนี้และบอกรูปร่างขนาดรสชาติว่าเคยกินหรือไม่เคยกิน
ก็
จับดมได้
ดมได้นะ
ดมแพคเกจจิ้งเนี่ยนะ
<laughs> ได้กินไหม
ไม่
คุกกี้ หรือเปล่าวะ คุกกี้คุกกี้
อุ้ย เป็นแท่งๆมีก้าน
เออเฮ้ย
ไม่ได้กินเลย
อีขนมไข่ดาวปะเนี่ยทำไข่เจียวอ่ะ
ไม่ใจหรอ
ไม่รู้ยังไม่แน่ ดมไม่ได้ไม่กิน
เหมือนอะไรอ่ะ
หอมหอมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แปลกอ่ะ
คนเป้าคนเป้า
ไม่คุ้นเลยนี่
บัวลอยเหรอทำไมมันมีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะด้วยวะ
ไงมีเสียงป๊อปแปะใช่เลยไม่ต้องเดาอะไรแล้วมันคือไข่ดาว เออ ไม่เจียวมันดาวเท่านั้น
เออได้ยินเสียงป๊อปแป๊ะ
มันคือวุ้นอะ
เป็นไงเจ
มัน เหมือนโยเกิร์ตแล้วก็มีระเบิดในปากอ่ะมันยังระเบิดไม่หยุดเลยตอนนี้
ร้อนไหมร้อนไหม
ของฉันมันไม่ระเบิดอ่ะเธอ
ไข่ดาวทอดไข่ดาวที่มีเม็ดเปาะแปะเปาะเปาะ
เคยกินแต่อันที่มันแบบเป็นลูกเป็นอมยิ้มแล้วก็จิ้ม
ไหนลองเปิดผ้าปิดตาออกครับแล้วพี่เทียนลองดูว่าจิ้มอะไรอยู่
จิ้มอะไรอยู่เนี่ย
อะไรวะ
อีไข่ดาว
นั่นไงใช่ด้วย
เก่งอ่ะทายถูกเลย
มีเต็ม10ให้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้น่ารักอ่ะ
เอออันนี้ดีนะอันนี้ก็เต็ม10
ก็เต็ม10เต็ม10ไปเลยค่ะ
เอาไป7เออมันเหมือนเราโตเราแก่แล้วไม่อินแล้วอะ
ได้กินอะไรไหม
ได้กิน
อะไรอ่ะ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ เคส什么味啊？你说我，告诉我
有味道吗？
รู้สึกเต็มปอดเลยนะ
มันคือกินอะไรวะเคส什么味啊？你告诉我一声。
香香的。
我叫了香香是什么东西啊？我不知道。
我不知道。
อีไข่ดาวมันยังเดือดไม่หยุดเลยนะ
เออใช่ปะ แล้วกลิ่นมันก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะโอ๊ย แย่มาก
มันจะเดือดไปไหนเนี่ย
กลิ่นเหมือนกะทิอีกแล้วอ่ะ
ใช่กลิ่นหวานหวาน
น้ำตาลก้อน
เคดูหิวนะ <laughs> กินครึ่งหนึ่งหมดเลย
อ๋อกูละที่มันเป็นสีนั่นแน่เลยอะสีน้ำตาลน้ำตาลอะคล้ายๆขนมไม้อะมันเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้ไงขนมแท่งล่าสุดที่เคยกินเป็นแท่งคืออะไรอ่ะ
โอ้ย ไอติมแต่ไอติมอะเราจะกินอย่างเงี้ย
เออ
เคสนี่จะย่างจืดเหรอ แบบ จินปะมาทาจินชีเหรอหัวชูชีจินชีชูชีจินชีชูชีเหรอ理解吗เคสอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เคส你会吗理解我说吗明白吗
我明白了。
你做了吗
没有。
这样吃的真的你问问他
是
哦哦，可能就吮着吃吧。
嗯哼。
味道怎么样เคส
嗯，就是糖水做的。
เออใช่好聪明啊。中国有吗？中国有吗？
应该有，应该有，但我没吃过。
มีทุกอย่างเลยตั้งแต่กูที่มากูแต่ฟังมากูสองอย่างอีเคสบอกมีทุกอย่างเลยที่ประเทศจีนแต่ว่าฉันไม่เคยกินไม่รู้มีจริงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ
เหมือนน้ำตาลอะ น้ำตาลทั้งแท่งเลย
เขาเรียกอะไรวะอันเนี้ย
พี่เจจะรู้
ฉันเคยกินตอนเด็กๆฉันไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆน้ำตาลแท่งเหรอ
อะไรเออ
ไหนลองเปิด ที่ปิดตา เรียกว่าอะไร
เออนี่แหละแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไร
แท่งไม้
ขนมไม้
อ๋อเหรอ
ขนมไม้ เออตังเมน่าจะใช่
ตังเมอ่ะ
ตะไคร้ตะไคร้
我刚不小心看到。
อย่างเงี้ย อร่อยนะเคสนี่
เออถูกวะ
อ่ะอันนี้อร่อยมาก
ติดฟันไหม
我都吃完了。
ต้องกลัวอยู่ไหม你在这吧
没有，但是味道有差不多的。
嗯
เต็ม10ให้เท่าไหร่
50
เคสล่ะ
如果得分你给他多少？
一分。
满十分给一分吗？
个人个人，因为它太像糖水了。
嗯，不喜欢甜是吗？
太甜了。
你不喜欢吃甜是吗？
我也要吃。
嗯，
ติดฟันไหม
ติด
ลองดุนดุนออกดิ
มันมีความเป็นซองเนาะ
แต่มันโค้กนะเหมือนบ๊วยเหมือนโค้กอะโค้กบ๊วยเหรอ
มันเหมือนผ้าเน่าจริงๆนะเว้ย มันเหมือนแบบผ้าที่เราไม่ได้ซักอะแล้วก็ทิ้งไว้อะ
หรือว่าจมูกพังวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยไอเนี่ยเม็ดโค้ก ใช่ไหมที่เขาเอามาตำๆให้มันละเอียดใช่ไหม ที่เหมือนที่เคยพูดไปอ่ะ
นึกออกแล้วที่มันจะเป็นซองสีขาวเป็นรูปวัว เป็นลูกอมอ่ะเป็นวัวเออเป็นโคลาซองเล็กๆซองละ2 บาทสมัยก่อน
ตอนนี้มันเป็นซองเล็กๆที่มันต่อๆกันยาวๆอ่ะ ซองเล็กๆข้างหน้าเป็นสีน้ำตาล ใช่ปะวะ
เป็นรูปหัวใจ
เนี่ยพอมือตัวเองอ่ะมันเป็นโคลา
เออ
หรือว่าจมูกพังวะหรือว่าจมูกพังวะ เฮ้ยใช่จริงด้วย
โค้กเหรอมั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจว่าโค้ก มันเป็นโคล่าไม่ใช่โค้กอะเปรี้ยวๆหวานๆโคล่า อร่อย
มันเป็นแบบ
เออไม่กินเหรอคะ
อร่อย อร่อย
มันโคลาเปรี้ยว
เป็นซองๆสีขาวรูปวัว
วัวมันจะอยู่ในโคลาแน่
เออนี่ไงหัวใจจริงด้วยสไปซ์เหรอ มันรสชาติเหมือนกัน
เอ้ย
ไหนวัวอ้าวคือสไปซ์
สเปอร์บราบาบี
ไรกว่า
จำได้ว่าตำแต่ไม่เคยลองเนี่ย หลอดใหญ่ไปเปล่า
แล้วรู้สึกยังไงบ้างได้มาเล่นเกมกับเราวันนี้
สนุก
วันนี้สนุกเนาะแบบว่าอิ่มท้องได้แบบว่า
ไม่ต้องกินละข้าวเย็นอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบย้อนวันวานในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบขอเงินแม่ไปซื้อขโมยเงินแม่ไปซื้อ
ก็ได้กินขนมอร่อยดี
สนุกดี ก็มีโอกาสชวนมาอีกนะชอบ
อร่อยครับก็ได้รู้สึกย้อนวันวานได้กินขนมตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
สนุก ใช่ว่าจะลองกลับไปหาซื้อแต่ว่าแบบมันหาซื้อยากอ่ะ
มันหาซื้อยากนะแต่ว่ามันมีขายที่ Youpik นะ
ไปที่แอป Youpik ได้เลย
อันนี้ซื้อ
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ย Youpik เรามีแคมเปญ
ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี่มีเวลาให้ไปซื้อตั้งเยอะ
เริ่มต้นแค่3 บาทเท่านั้น
ใช่
24 ตุลาถึงวันที่ 6 พฤศจิกาโอเค จัดไป
ฝากกด sub ด้วย
ใช่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ด้วยนะ
ยังไงก็วันนี้ก็แบบก็ต้องลาไปก่อนเนาะ
ใช่
อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะขนมย้อนวัย
บ๊ายบายจ้า
是那个矿
ใช่圆圆圆的ใช่ไหม
ใช่หรอเคส
ลองชิมลองชิมลองชิม
เคสฉางอีฉาง ชื่อ
我已经打
โชว์ให้กล้องก่อนโชว์ให้กล้องก่อนโชว์ให้กล้องก่อน
เอียทำไมมึงไม่แกะให้กูก่อนเอียไหนมึงจะแกะให้กูด้วยค่ะแล้วกูปิดตา มึงแกะ